ค่ะ ฝ่ายชายปีนี้เนี่ยเขาเด็ดๆกันทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะพระเอกใหม่ป้ายแดงนี่แจ้งเกิดกันเพียบเลยนะคะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่รางวัลนี้เลยค่ะ รางวัลดาวรุ่งชายแห่งปี จะใช่พระเอกที่แฟนๆลุ้นกันหรือเปล่า เราไปเชียร์กันเลยค่ะ
ไหน ใครทำตัวเป็นเด็ก
นี่ไง
ตัดริบบิ้นเปิดตัวเรื่องแรกก็มาโกยคะแนนหัวใจพี่สาวน้องสาวได้อยู่หมัดค่ะ ไอเด็กหน้ามึนพระเอกกองทัพพีคที่ตีตั๋วหัวใจพี่ทิชาในละคร DareToLoveให้รักพิพากษาได้สำเร็จแล้ว ยังได้รับเสียงชื่นชม สอบผ่านงานละครเรื่องแรกแบบคะแนนเต็มไม่หัก แค่มีลงตัวกับนางเอกรุ่นเทพเบลล่ารานี ขอละครอินหนักฉากต่อฉาก จนติดเทรนด์ใน twitter กระแสแรงขนาดนี้ สีสันบันเทิงอวอร์ดขอมอบรางวัลดาวรุ่งชายแห่งปีให้หนุ่มพีคเลยค่ะ
ดาวรุ่งชายแห่งปีได้แก่ พีคครับพีคครับผม
เซอร์ไพรส์ครับ เป็นรางวัลแรกของปีนี้เลยของของพีคด้วย แล้วก็ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องแรก ขอบคุณพี่เบลด้วย แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนด้วย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีเยอะมากเลยครับ มีละครกับทางช่อง สาม ที่จะเปิดกล้องเอิ่มเร็วๆนี้ครับผม ภายในปีหน้าแน่